เมื่อกี้อ่ะพี่เขาหาม7ที่นั่ง ราคาไม่เกิน600,000
นี่ไงปาเจโร่มินิ มันสวยมาก
<laughs> ผมแนะนำอย่างนี้
มันเหมือนมาก
พี่ได้หน้าใหม่นะ สังเกตดีๆ กระจังหน้าไฟ หน้าใหม่ หน้าเช้งแล้วหน้าเช้งแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นตัว GT นะครับ ตัว GT แต่เขาใส่ชุดแต่งมา เหมือนตัว XPANDER Cross
สวยมาก
เห็นไหม บางทีอะแต่งให้ดูเหมือนตัวท็อปได้ แต่ผมชัดเจนเรื่องรุ่นนะครับ นี่ใส่สเกิร์ตมา และตัวนี้นะครับ ได้ประตูท้ายไฟฟ้าด้วย
ได้แหลกหลังคาแล้วเรียบร้อย
ได้ติดประตูท้ายไฟฟ้าได้ rack หลังคาด้วย รถสวยมากมีเสน่ห์สุดๆนะครับ มีเสน่ห์สุดๆ 595,000 บาท 20,000 อยู่ในกระเป๋าพี่ เอาไปเป็นส่วนลดได้ เอาไปจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับ
รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ระยะเข้าศูนย์สุดยอด
ใช่ 59,000 โล รถสวยเลย รถสวยเลย พี่ดู พี่ดู
เพิ่งเข้านะคะ
ภายในสวยมาก ซอกเดิมหมดนะครับ มี book service ไหม
มีค่ะ นี่
นี่ต้องมีนะ ต้องมี นี่นะครับพี่ดูเข้าศูนย์
เปิดเป๊ะ
นี่ เห็นอย่างเงี้ยสบายใจไหมพี่ เนาะ เห็นอย่างงี้สบายใจนะ นี่ซื้อรถมือสองดูให้ละเอียดครับ ดูหลาย ๆ อย่าง เรามีสิทธิ์เลือก เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ยังไม่ได้ปิดครับ
โอเค ซอกเดิมหมดนะครับ ซอกเดิมหมดเลย
ดูเรียบร้อยแล้ว
โอเค สวยมากพี่ สวยมาก พวงมาลัย cruise control นะครับ ได้ปี 2022.23 เบรกไฟฟ้าแล้วด้วย ก่อนหน้านี้จะเป็นเบรกแบบดึงมือดึงนะ อันนี้เบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ เบรกไฟฟ้าแล้ว มีออโต้โฮด้วย เบรกโฮด้วย เบรกโฮใช้งานยังไงครับเดี๋ยว
ขนาดจอดทางชันหรือเปล่าคะ กับตอนจอดไฟแดง
ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องไปใส่อะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
คือแบบแตะคันเร่งเข้าไปแล้วก็จอด นะครับ
safe นะคะ เป็น safe ระบบ safety ของเขา
safe safe safe